บันทึกบ่ายสองโมงสี่สิบเอ็ดนาทีครับ วันจันทร์ที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ที่เห็นอยู่ก็คือ การ forward test นะครับ ฝึกซ้อมสอบกองทุน เอฟ ที เอ็ม โอ ครับ win rate ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อาร์ อาร์ ก็เลย negative ครับ ใช้น้อยมากครับ number of trade แค่ สิบสาม เทรดเท่านั้นเองครับ เมื่อก่อนผมใช้เป็น สามสี่ร้อย เทรดนะ ลดลงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ใช้เวลา ห้า วันครับ วันนี้ก็เนี่ย สามเทรดนะครับ ได้ ห้าสิบห้า เหรียญ เริ่มตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไม่พลาดสักไม้เลยครับเนี่ยครับ สิบสาม เทรดนะ เดี๋ยวเราไปดูผลงาน ล่าสุดของเรานะครับ นี่ครับ สอบผ่านแล้วนะครับ ดอดาว ห้าเปอร์เซ็นต์ เขาให้ติดลบไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราติดลบแค่ลบ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับ เงื่อนไขสี่ข้อผ่านหมดแล้วครับนี่ครับ consistency นี่ครับ อันนี้ก็ซูมนะฮะ ดูเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้ครับ กี่เปอร์เซ็นต์นะ และนี่คือ Account นี่ครับ หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งเก้าหกศูนย์หกเก้าหนึ่ง ก็จะทำการ close account นะครับ เขาให้เปิดทีละ account แล้วก็เริ่มต้นฝึกใหม่ครับ อันนี้คือ close account ครับ ก็จะฝึก ไปเรื่อยๆ ไปทุกวันนะครับ พยายามฝึกซ้อมเหมือน น้องๆที่โรงเรียน หมอนทองวิทยานะครับ โดยเฉพาะเจ้าบิ๊กนะ เจ้าบิ๊กนี่เป็นน้อง พี่น้องชาวลาวเขาได้ครับอยู่บ้านแขวงคำมวนนะครับ ก็เริ่มต้นใหม่นะครับ Start Free Trail ใหม่ ต้องฝึกซ้อมครับ ถ้าไม่ฝึกซ้อมมันก็จะทำให้เราไม่คล่อง ไม่มีทักษะ หลงหลงลืมลืมโดยเฉพาะผู้สูงอายุแบบพวกเรา เริ่มต้นใหม่นะครับเนี่ยหมื่นเหรียญเนี่ย Free Trail เขาก็จะเอารหัสให้ครับ สวัสดีครับ แบ่งปันประสบการณ์ตรงครับ Everything is ready ครับมาแล้วครับนี่ฮะ เอ็ม ที ไฟว์ copy ตัวนี้ครับ login หนึ่งห้าหนึ่งสองศูนย์สามหนึ่งสองแปดเก้าครับ รหัส เดี๋ยวเราเริ่มต้นใหม่ครับ ไปที่ไฟล์นะครับ Open Account ไป Next ครับมาที่ Connect เนี่ย ใส่ login เข้าไปที่เรา copy มา paste ลงไปครับเนี่ย ตอนนี้ไปใส่ password นะเรียกกลับมา password เอาตัวนี้ครับ master password เนี่ย copy ครับ อ่า copy แล้วนะครับ มาที่ตรงนี้ครับ paste ก็ไป copy แล้วก็ใส่เข้าไปครับเนี่ย เรียบร้อย finish มันจะมีเสียงร้องเลยครับทีนี้ Incoming mail
Incoming mail.
มาแล้ว <laughs> ซ้อมจนหูเบิดซอกสุมุมแล้วครับเนี่ยหมื่นเหรียญนะครับ นี่รหัส หนึ่งห้าหนึ่งสองศูนย์สามหนึ่งสองแปดเก้าครับ นี่ก็มาเริ่มต้นกันใหม่ครับเนี่ยทุนหมื่นเหรียญฝึกซ้อมครับ ฝึกซ้อมไปเรื่อยๆนะครับ ก็แบ่งปันประสบการณ์ตรงครับ ซ้อมจาก เอฟ ที เอ็ม โอ ครับ สวัสดีครับ